8 ปีผ่านไปหลังจากการต่อสู้กันระหว่างเหล่านักดาบแห่ง Sword of Logos กับเหล่าเมกิโด เหล่านักดาบก็ต่างใช้ชีวิตในแบบของตัวเองอย่างสงบสุข ไม่ว่าจะเป็นโทมารับเด็กที่ชื่อว่าริคุมาเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรม ลุงโอกามิไปเป็นครูสอนนักเรียน และเคนโตะก็มีแฟนเป็นต้น แต่ความสุขนั้นกำลังจะหายไปเมื่อเหล่านักดาบแต่ละคนก็ทยอยหายไปกันไปทีละคนทีละคนโดยไม่ทราบสาเหตุ ไม่ว่าจะเป็นเลนเลียวกาโซเฟีย ยูริ และก็ไดชิจิ และการปรากฏตัวของชายที่อยู่ตรงหน้ารินทาโร่ที่อ้างว่าตัวเองเป็นพ่อของเขา ชินจิโร่ ชิโรซากิ หรือผู้ถือคอนดาบแห่งความว่างเปล่าเคียวมุคนใหม่ หรือมาสไรเดอร์ฟอร์เชคนใหม่นั่นแหละ และเข้าโจมตีใส่รินทาโร่ในร่างมาสไรเดอร์เบลส ไงบอกว่าเป็นพ่อของรินทาโร่แล้วทำไมโจมตีใส่รินทาโร่ล่ะ หรือว่าลุงจะไม่ใช่พ่อของรินทาโร่กันแน่ แต่เป็นตัวการของเหตุการณ์ทั้งหมดนี้หรือเปล่า และรินทาโร่ก็ตกอยู่ในภาพลวงตาของฟอร์เชนคนใหม่ ที่มีเหล่าผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมาก นี่มันภาพลวงตาจริงหรือเปล่าเนี่ยอย่างหลอน หวังว่าคงเป็นแค่ภาพลวงตาอย่างเดียวนะ และก็ไม่ใช่แค่รินทาโร่เท่านั้นที่โดนฟอร์เช่คนใหม่โจมตีใส่ ทางโทมัสและเคนโตะต่างก็โดนฟอร์เช่เล่นงานด้วย ดูเหมือนเป้าหมายของไอ้เจ้าชิโรซากิจะเจาะจงอยู่ที่ 3 คนนี้นะ และริคุลูกบุญธรรมของโทมัสที่สูญเสียพ่อแม่แท้ๆไปจากการต่อสู้ของเหล่านักดาบและเมกิโด อยู่ดีๆก็เห็นภาพของมาสไรเดอร์เซเบอร์การชักดาบเปลวเพลิงอยู่ ซึ่งนั่นอาจเป็นความทรงจำที่เขาอยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วย โทมัสผู้เป็นพ่อบุญธรรมเลยมาปลอบใจ แต่นั่นก็ไม่ทำให้ริคุลืมเรื่องการสูญเสียพ่อแม่ไปจากการต่อสู้ของพวกเขา และบ้านหนังสือของโทมัสก็เกิดไฟไหม้ขึ้นมา แต่โทมัสกับริคุและก็เจ้าหมาเลี้ยก็รอดออกมาได้ มันเกิดอะไรขึ้นกับบ้านหนังสือของโทมัสกันแน่ ทางด้านเคนโตะก็ต้องสะเทือนใจเมื่อได้เห็นแฟนสาวของเขาโดนดาบเคียวหมูเข้ามาแทงกลางท้องของเธอ จนเธอกำลังใกล้จะสิ้นใจแล้ว ต่อหน้าเคนโตะและนี่อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการถือกำเนิด Light Book เล่มใหม่อย่างอาราเบียนาไนท์วอเดอร์ Light Book ก็เป็นได้ และการเตรียมใจของเหล่านักดาบทั้งสามไม่ว่าจะเป็นโทมาลินทาโร่และก็เคนโตะในการเผชิญหน้ากับบาปของตัวเอง ซึ่งบาปที่ว่านั้นของทั้งสามคนคืออะไรกันแน่ เคนโตะได้แปลงร่างเป็นเอสปาดอกทองร่างใหม่ที่มีชื่อว่า kamen rider เอสปาดาอาราเบน่าไนท์เข้าต่อสู้กับฟอร์เชียนคนใหม่ ลินทาโร่แปลงร่างเป็นเบลสในร่างทาเทกามิเฮียวจูเซนกิกาไรเดอร์คิกใส่ใครบางคนอยู่น่าจะเป็นฟอร์เชียนคนใหม่นั่นแหละ โทมาได้แปลงร่างเป็นเซเบอร์ในร่างของ ตกลงไอ้ที่เห็นนี่มึงอยู่ในร่างของ Brave Dragon ธรรมดาหรือ Almighty กันแน่เนี่ย ในการเข้าเผชิญหน้ากับฟอร์เชตคนใหม่แล้วงานนี้ พวกเขาจะสามารถเอาชนะไอ้เจ้าชิโรซากิหรือฟอร์เชตคนใหม่ได้หรือไม่ ก็ต้องติดตามกันใน Kamen Rider Saber Trio of Deep Sin ภาพยนตร์ VC Next ที่จะเข้าฉายในวันที่ 8 มกราคม 2022 ปีหน้านี้ ในโรงภาพยนตร์ที่ประเทศญี่ปุ่น ส่วนบ้านเราก็รอกันไป และนี่ก็คือโปสเตอร์ที่ 2 ของ VC Next ภาคนี้ ดูจากโปสเตอร์นี้แล้วกูว่าน่าจะเปลี่ยนชื่อภาคว่า Kamen Rider Saber เป็น Kamen Rider Espada ดีกว่า เพราะในโปสเตอร์เซเบอร์กับเบลสยังอยู่ในร่างปกติอยู่เลย แต่ทางเอสปาดอททอที่อยู่ในโปสเตอร์เดียวกันดันลอกไปเป็นร่างอาราเบียนาไนท์ที่เป็นร่างใหม่เฉยทำเอาเอสปาดอททอดูมีความเด่นเป็นอย่างมากเลยในโปสเตอร์ คือถ้ามึงจะเด่นซะขนาดนี้ควรเปลี่ยนชื่อภาคว่าเอสปาด้าน่าจะดีกว่ามั้ง แถมในตัวอย่างเหมือนมีบางฉากที่เหมือนจะ spoil ว่าเอสปาด้าร่างใหม่จะเป็นคนจัดการฟอร์เชตคนใหม่ยังไงไม่รู้ นี่หนังมึงยังไม่ฉายมึงจะ spoil แล้วเหรอเนี่ย แต่คงไม่หรอกมั้งในตอนจบก็น่าจะเป็นการรวมพลังของทั้งสามนักดาบไม่ว่าจะเป็นเซเบอร์เบลสและเอสปาดอกทอนนั่นแหละ แปลงร่างเป็นร่างสุดยอดกันทั้งสามและก็จัดการไอ้เจ้าฟอร์เชตคนใหม่อะไรอย่างนี้ แต่เราจะได้เห็นร่างสุดยอดของเซเบอร์อย่างควยเซเบอร์อีกหรือเปล่า เพราะในตอนจบซีรีส์โทมัสได้เอาดาบคอสเซเบอร์ไปปักไว้บนวันเดอร์เวิลด์เพื่อแยกออกจากโลกมนุษย์ไปแล้วนี่นา ถึงแม้ใน Final Stage ที่เป็นเนื้อเรื่องหลังจบซีรีส์โทมัสยังสามารถเรียกดาบคอสเซเบอร์เพื่อแปลงร่างเป็นควยเซเบอร์ได้อยู่ก็เถอะ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าไอ้ภาค Final Stage ของเซเบอร์นั้นเป็นเนื้อเรื่องหลักหรือเปล่า ใครเป็นผู้รู้ช่วยบอกผมด้วย และถึงแม้ผมจะไม่ชอบเนื้อเรื่องหรือฉากที่มันดู dark และหดหู่เป็นอย่างมากก็เถอะ แต่ไอฉากในตัวอย่างทั้งสองฉากนี้ก็ทำให้ผมรู้สึกหลอนและก็ระทึกใจใช้ได้เลย จนผมรู้สึกเลยว่ามึงกลับไปเป็นเนื้อเรื่องเด็กๆไปเถอะ เห็นแล้วรู้สึกปวดตับชิบหาย อยากจะดูอนิเมะหรือซีรีส์ฝรั่งยังไงไม่รู้ ชักหวั่นๆแล้วสิว่าตอนจบของภาคนี้จะ bad end ยังไงชอบกลตั้งแต่เจอเซรวาออเทอร์วาแค่แอนวาคิรีเข้าไป ผมก็ไม่ค่อยไว้ใจตอนจบของภาค VC Next ทุกภาคเลยระแวงซะด้วยซ้ำอารมณ์คล้ายๆตอนลุงย่ออะไรทำนองนั้นนั่นแหละ เอวอตา แต่เอาเถอะจะจบแบบไหนก็ช่างแม่งมัน จบแบบ bad ending ก็เป็นเอกลักษณ์ของไรเดอร์ยุคเรวะดี แต่ถ้าจบแบบ happy ending ก็ดีไปอีกแบบนะ ถึงแม้ตัวอย่างจะส่อแววไปทาง bad ending ก็เถอะ ซึ่งตอนจบจะเป็นยังไง ก็ต้องรอติดตามกันใน VC Next Kamen Rider Saber Trio of Deep Sin แล้วล่ะครับ ว่าอาการจะเป็นยังไง ก็จบกันไปแล้วล่ะครับสำหรับในคลิปนี้เป็นไงกันบ้าง สนุกกันไหมคงไม่สนุกหรอกมั้งงั้นก็ขอตัวลากันไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบายวู้ไปละ อย่าลืมกดไลค์ กด dislike ถ้าไม่ชอบ กดแชร์ กดติดตาม subscribe กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็มาคอมเมนต์กันด้วยนะเด้อ